เคสนี้เป็นเคสแก้นะครับ คนไข้เคยทำปากบนและปากล่างพร้อมกันนะครับ ซึ่งจริงๆก็มีปัญหาทั้งปากบนปากล่างนะครับ ปากล่างมี scar แล้วก็ตึงรั้งนะครับ แล้วก็หมอตรวจดูก็มีไหม ด้านในนะครับ อยู่ใต้ผิวนิดหน่อย แต่วันนี้ยังไม่ต้องแก้ปากล่างก่อนนะครับ ปากบนจะมีปัญหามากกว่า นะครับ ปากบนของคนไข้ก็คือมีแผลเป็นนูน มีรอย scar ตึงรั้งนะครับ แล้วก็ปากม้วนหด แล้วก็ม้วนไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็ปากม้วนเข้าไปด้านใน นะครับ แล้วก็ไม่มีติ่งกระจับเลย เนื่องจากเกิดจาก แผลเป็นเยอะมากนะครับ แผลด้านนอกเนี่ยอาจจะดูนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าแผลด้านในนะครับ ในเนื้อเยื่อเนี่ยเยอะมากครับ ซึ่งลักษณะเราที่เกิดขึ้นเกิดจากเทคนิคการผ่าตัดนะครับ ก็หมอผ่าตัดเข้าไปนะครับ หมอพยายามแต่งเนื้อออกเล็กน้อยนะครับ เข้าไปหมอก็ ตลบผิวหนังด้านนอก ด้านเนื้อเยื่อบุออกมานะครับ ด้านเยื่อบุเข้าไปนะครับ ด้านผิว ริมฝีปากเนี่ยออกมานะครับ เพื่อคลายการม้วนหด นะครับ แก้ผังผืดนะครับ แก้แผลเป็นนูนนะครับทำให้เรียบลงนะครับ ย้ายเคสนี้เนี่ยเนื้อเยื่อ ฝ่อไปเกือบหมดเลยนะครับ กล้ามเนื้อก็ฝ่อนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องใช้ scar เนี่ยนะครับ มาสร้างยืดเนื้อบริเวณนี้นะครับ ยืดผิวหนังแล้วก็เอา scar เข้ามาหนุน นะครับ เข้ามาหนุนให้คนไข้ได้ทรงเนื้อปากที่หนาขึ้น แล้วก็มีทรงโค้งกระจับที่พอดีนะครับ เป็น curve นะครับ เคสนี้หมอก็ คาดว่าน่าจะได้ผลลัพธ์การผ่าตัดในการแก้ไขที่ดีนะครับ เพราะว่าเคสนี้จริงๆยากมากนะครับ ยังไงก็ตามเคสนี้ก็ต้องมีการติดตามผลการผ่าตัดการดูแลแผลได้ดีด้วยนะครับ แล้ว หมอก็จะนัดคนไข้นะครับ มาติดตามผลการรักษาที่ 2 เดือนหลังผ่าตัด ถามว่าเคสนี้ถ้าไปฉีดฟิลเลอร์แก้ไขได้ไหมนะครับ ถ้าพังหนักๆ หมอจะยังไม่แนะนำให้แก้ฉีดฟิลเลอร์นะครับ ต้องแก้ไข ปัญหาซะก่อนจัดเรียงเนื้อเยื่อให้ดีก่อนแก้ผังผืดก่อน นะครับ แล้วถ้าเข้าที่แล้วนะครับ ได้รูปทรงที่ดีนะครับ แต่ปากบางไปนะครับ เราค่อยมาเติมฟิลเลอร์นะครับ โดยใช้เทคนิคในการเติมสำหรับเคสผ่าตัดที่ถูกต้องนะครับ